ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วหรือว่าเมื่อวานนั่นเองนะครับผมก็คือวันเกิดของผมนะครับ แล้วมันก็ยังไม่จบนะครับพ่อผมมี Surprise ใหญ่ให้นะครับผมก็คือ เป็นมินิเกมอะไรสักอย่างเป็นมินิเกมเล็กๆอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งพ่อผมก็ยังไม่ได้บอกเนาะจะเป็นยังไงไปดูกันเลย บ๊ายบาย
อ้าวเริ่ม
ตักไม่ได้แฮะ
โอ้เยอะมากเยอะมากเลยวิน โอ้วินแบงค์พันหมดเลยอะวินวินตักเก่งจังเลยอะ อุ้ย เร็ววินเร็วเร็ววินเร็วเร็วโอ้ อุ้ย วินตักได้หมดเลยอะวิน
ไปวันไกลๆ
อุ้ยวินตักเก่งมากเลย
แบงค์แน่นอนอันนี้ เลือกไปฟังเสียงนั่นไงตรงนี้มี
อุ้ยหมดแน่เลยอ่ะวินตักหมดเต็มแน่เลยหมดเต็มหน้าตักแน่เลย
ไม่โดนเลย มันต้องไก่แน่
เร็วรอบสุดท้ายแล้วนะเพลงจบหมดแล้วนะ
อ้าวไอ้ตก
เร็วนะได้เท่าไหร่
เอ้ย ตักเกินนี่นะ
เรียงไว้ก่อนโอ้ได้ทุกแบงค์เลยอะ แบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ 50แบงค์500วินได้หมดทุกแบงค์เลยอะ
ทุกรูปแบบ
แล้วเดี๋ยวค่อยมานับว่าได้เท่าไหร่ ได้เยอะอยู่นะ อันนั้นกี่ใบ แบงค์20กี่ใบแล้วเดี๋ยวแม่ช่วย
2 4 20 40 60 80 100 120 140 160
160อีกเท่าไหร่
แล้ว 160แล้วก็
บวกอีก50กับ 50เป็น260
50 260 360 460 560 660 760 860
860แล้ว
860แล้วก็บวกอีก500
บวกอีก500เป็น1,360
บวกอีก2,000
บวกอีก2,000เป็นเท่าไหร่3,360โอ
โอ้
้
เงินที่ผมได้นะครับผมถ้าไม่เชื่อก็ดูนี่เลยนี่ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้คลิปใหม่ด้วยนะครับบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย